Fast by, she ain't taking any prisoners, and she's just playing loading the bullets with my blood in the round. Yeah, she's a sweet six shooter, she knows how to get down. Into the kickback when my heart is the ground. She said, you think you're so tough, baby, put your hands up. Loading the bullets.
สวัสดีครับทุกท่านครับผมวันนี้ก็อยู่กันในรายการปักโซนี่ทีวีเป็นกับผมปักครับ และวันนี้ผมจะมา cast เกมที่มีชื่อว่า ยันเดเรสคูครับมันก็ เนื้อเรื่องมันก็ค่อนข้างจะ โอเคครับมันก็ เนื้อเรื่องก็ประมาณ เขาเรียกว่าอะไรวะ เนื้อเรื่องก็ประมาณมันเป็น simulator นะครับเหมือนเราถูกอิจฉาเออมันค่อนข้าง แล้วก็มีการถีบคนด้วยนะครับเราจะมาเริ่มเล่นกันตอนที่หนึ่งกันเลยนะครับ Yandere School ฉันสวยมากๆอันนี้เรื่องของภาคเองนะ ฉันชื่อว่ามาโกโซโนะ ไงพวกเธอจะดีไอ้นั่นมันน่าเกลียดจริงๆเลยนะมันน่าเกลียดมากเลย เอ๊ะ เธอว่าฉันเหรอ ฉันจะฆ่าเธอให้หมดทุกคน เอาละครับตอนนี้ครับ เราก็อยู่กันในเกมแล้ว แล้วก็ไปเล่นกันเลยครับ มันมีเวลาบอกด้วยนะครับนี่ครับเวลาอยู่ตรง หัว เกมฝั่งซ้ายนะครับ เป็นตัวหนังสือสีขาวๆคือเวลา เราต้องไปเอาอาวุธก่อนนี่รูปที่เราแอบชอบ สีเขียวไม่รู้มันเป็นคนเรืองแสงว่า อ๋อ คนที่เป็นผู้ชายสีเขียวคือคนที่เราแอบชอบใช่ป่ะ เข้าใกล้ไม่ได้เข้าใกล้แล้วมันจะแบบนี้ครับ เราไม่อยากจะเข้าใกล้เขาเลยอะทำไงดีนะ พวกเราเร็วๆสายแล้วพวกเราสายแล้วสายแล้วไปแล้ว ฉันนี่อ่อนโยนเลย ไปดีกว่าเอาเร็วๆสายสาย ห้องไหนวะที่มันมีมีดผมว่าผมเคยลองเจอนะครั้งนึงแบบ เป็น เกมที่นี่ครับคืออาวุธของเราเป็นอย่างนี้นี่เองแล้วก็จะมาหยิบอาวุธนะครับ กดที่มือแล้วก็หยิบไปเลย นะครับ มันจะมีการเปลี่ยนชุดด้วยเดี๋ยวผมเปลี่ยนชุดให้ดูนะครับ เสร็จแล้วครับเราเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วครับผมก็จะเจอเหยื่อแล้วครับเราจะมาฆ่ากันเลยเอาเลยนะ นี่โอ้เจ้า เธอเห็นเขาเหรอไม่นะ เย่เสียแล้วมีคนเห็นแล้วครับตอนนี้ เอายังไงดีเขาจะฟ้องครูหรือเปล่า เขาวิ่งแล้วเรารีบไปฆ่าเขา เราต้องรีบไปห้ามเขาก่อนจะสายเกินไป ใช่ครับนี่ผมมาด้วยความเร็วสูง สอสะกดจิตครับเสื้อสีฟ้าเสื้อ สีขาวกางเกงน้ำเงินครับตอนนี้ครับช็อตเด็ดยังไงครับวิ่งไปแล้วครับผม ตอนนี้ครับ กับวิ่งไปแล้วครับเปิดประตูออกแล้วนะครับเจอคนนั่งขี้เมาอยู่ ยังไงครับเสียบเข้าไปสลบนะ เอ้ยบักนิดนึง ปึ๊บปึ๊บไอ้คนนั้นนี่ว่า เนี่ยแล้วทำไมไปบอกคุยใหญ่ดีกว่า เธอ อุ้ยต้องมาเริ่มใหม่เลยครับโทษทีครับผมเมื่อกี้ราคามันเริ่มไปเลย เมื่อกี้ผมเผลอไปโดนปุ่มออกนะครับตอนที่ stop แล้วก็อันนั้นเมื่อกี้ เอาใหม่เอาใหม่เล่นใหม่ครับ อย่างเร็ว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  ตอนนี้ไปเอาอาวุธก่อนครับ เมื่อกี้ครับผมได้เผลอไปโดนกดก็ขออภัยด้วยนะครับที่ ไม่ได้ให้คนได้เล่นกันอย่างมีความสุข
อะไรอ่ะ อ๋อที่ขูดอะนะ
รีบวิ่งขึ้นไปครับวันนี้อย่างเร็ว ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนดีกว่า
อยู่กับเนื้อกับตัวกลับบ้านกับช่องกับแม่นะลูกนะ
ไปกันที่กว่า ไปเอาของของเราไปเอาของของเรา
อยู่กับเนื้อกับตัวกลับบ้านกับช่องกับแม่
เดี๋ยวไปล้าง
อยู่กับเนื้อกับตัวกลับ
ของยังอยู่ที่เดิมอยู่เลย
นาย
ฉันว่าเราเจอคนที่ต้องฆ่ามันแล้ว
อยู่กับเนื้อกับตัวกลับบ้านกับช่อง
อุ้ยมีคนเห็นพระเจ้า โอ้โหโดนเลย
ขวัญน้องนายเอ้ยอยู่กับเนื้อกับตัวกลับบ้านกับช่องกับแม่นะลูกนะ
โอ้ย ต้องเริ่มใหม่เลยฮะ ไปเร็ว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 ไม่เปลี่ยนเสื้อแล้ว
ขวัญน้องนาย
เสียเวลาครับ
ขวัญน้องนายอยู่กับเนื้อกับตัวกลับบ้านกับช่องกับแม่นะลูกนะ ขวัญน้องนายครับ
ต้องฆ่าคนได้อย่างน้อย3คนขึ้นไปครับถึงจะเลิกแคสเกมนี้ น่าจะมี EP 2 ต่อนะเนี่ยไปเร็ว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  หุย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 
จึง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 
ไอ้ถังตัก
ก็ถึงถามว่า รักจริงไหมคะ ไม่ครับ ถ้าเสียตังค์แม่ไม่ถามหรอกป๊าเข้าใจปะ แม่ไม่เอ่ยปากถามป๊าก่อนหรอกที่หลังเข้าใจตรงกันนะครับ
ครับ
แม่สอนว่าไงพรุ่งนี้ไปถึงปุ๊บ ตอนเช้าพี่เก่งปลุกให้รีบ กุลีกระโจนอาบน้ำแต่งตัวตัวเองชุดนักเรียนแขวน
ก็เรื่องของผมทำไมจำไม่ได้
เข้าใจไหมนี่
ครับ
แล้วชุดนักเรียนแม่บอกว่าให้ถามเขาว่าไง
ยังไม่ต้องเตรียมให้ครับจะซื้อเอง
ไม่ใช่ให้ถามเขาว่าชุดนักเรียนอ่ะขายถึงวันไหนครับ ชุดพิธีการด้วยขายถึงวันไหนครับรู้ไหม บอกว่า
อือฮึ
ป้าแม่บอกว่าเดี๋ยวจะมาดูให้อีกทีนึงเพราะว่า จะมาดูให้อีกทีนึงรู้ไหม
ครับ
ไม่ต้องซื้อ
อันนี้คือคนที่สามแล้ว ไม่รู้ว่าคนนี้หรือเปล่าครับที่เป็นคนที่สาม
นี่แม่ให้
ดักเลยครับดักเลย
ขวัญน้องนายขวัญน้องนายอยู่กับเนื้อกับตัวกลับบ้านกลับช่องกับแม่นะลูกนะขวัญน้องนายนะขวัญน้องนายจริงไหมแม่ครับ
ดักเลย มานี่ดิมานี่มานี่มามอบ มามอบมามอบ
ขวัญน้องนายครับอยู่กับเนื้อกับตัวกลับบ้านกลับช่องกับแม่นะลูกนะ
ไม่เจอศพครับ แต่คนนั้นเดินมาไม่เจอศพแม
ขวัญน้องนายเอ่้ย
ไม่เจอศพเรียบร้อยครับ
ขวัญน้องนายเอ้ยอยู่กับเนื้อกับตัวกลับบ้านกับ
จบไปแล้วครับ ก็จบแค่นี้แหละครับผม EP 2จะได้ฆ่าคนมากกว่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ
บ้านกับช่องกับแม่นะลูก
ลาก่อนค่ะทุกคน
ขวัญน้องนายเอ้ยอยู่กับเนื้อกับตัวกลับ
บ๊ายบาย